ทางสมาคมศิษย์เก่าและชมรมครูเก่านะครับก็จะนำหนังสือของสมาชิกยื่นเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการแต่งตั้งผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมาศในครั้งนี้นะครับอาทิเช่นนะครับก็ศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราชทางนายกรัฐมนตรีและก็กรรมาธิการทางด้านการศึกษาของสภาผู้แทนราษฎรนะครับและก็รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
โรงเรียนของเรามีอายุยืนยาวมั่นคงอยู่ได้ เพราะมีผู้บริหาร ที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมในการกระทำใดๆต่อโรงเรียนนี้ ก็อยากจะให้ถูกต้อง โปร่งใส ชัดเจน ก็เพราะว่าได้เห็นแบบอย่างอันดีงามมั่นคงอยู่ได้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของสมาคมศิษย์เก่าก็คงจะไม่สามารถตอบได้นะครับหน้าที่ของสมาคมเองนะครับก็จะนำข้อมูลรายละเอียดและก็ขั้นตอนในการพิจารณาทำเป็นหนังสือและก็เอกสารแนบในเรื่องของขั้นตอนต่างๆทั้งในเรื่องของกรรมการสถานศึกษานะครับแล้วก็ผู้อำนวยการเขตพื้นที่ในเรื่องของการให้คะแนนอกสจนะครับกสจพิจารณาเพื่อที่จะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบรายละเอียดซึ่งในการยื่นเรื่องในครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะได้เป็นบรรทัดฐานในการแต่งตั้งผู้บริหารนะครับทางด้านการศึกษาทั่วประเทศเพื่อที่ว่าต่อไปในเรื่องของการพิจารณายกย้ายอยากให้มีความโปร่งใสสามารถตอบสังคมได้ส่วนในเรื่องของผลการพิจารณาก็ ผมคิดว่าในระเบียบและก็วิธีการของในระเบียบและก็กฎเกณฑ์การย้ายต่างๆของกระทรวงเนี่ยทางกระทรวงมี หลักการและก็มีกฎเกณฑ์อยู่แล้วนะครับก็คงทางสมาคมก็คง ไม่ได้ไปก้าวล่วงมีเพียงแต่ว่าจะนำเสนอเพื่อให้ตรวจสอบว่าที่ผ่านมาในเรื่องของการแต่งตั้งผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมาศราชูทิศในขั้นตอนต่างๆตั้งแต่กรรมการสถานศึกษาผู้อำนวยการเขตพื้นที่และก็อนุกรรมการกสจและก็กสจมีการพิจารณาและก็แต่งตั้งตามหลักเกณฑ์หรือไม่ผมเองคิดว่าในส่วนของสมาคมศิษย์เก่าก็จะทำงานร่วมกับโรงเรียนได้เป็นปกตินะครับโรงเรียนเองก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะมีระบบของบุคคลอาจจะมีผิดพลาดหรือผิดเบี้ยวอยู่บ้างคงจะได้มีการตรวจสอบให้เป็นที่โปร่งใสและก็ชัดเจนสามารถตอบสังคมได้นะครับในช่วงนี้ก็ตามที่เรียนสื่อมวลชนนะครับว่า ทางสมาคมศิษย์เก่าและก็เครือข่ายองค์กรต่างๆก็คงจะไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของการประสานงานระหว่างองค์กรต่อองค์กรนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากบุคคลนะครับก็คงจะมีการตรวจสอบบุคคลให้สามารถตอบสังคมได้ครับในการแต่งตั้งครั้งนี้มันบริสุทธิ์ยุติธรรมจริงหรือไม่ถ้าหากหน่วยงานมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตรวจสอบแล้วเป็นไปตามหลักเกณฑ์และก็ถูกต้องบริสุทธิ์ยุติธรรมจริงๆโปร่งใสจริงๆสามารถตอบสังคมได้ก็จะทำให้คลายความกังขาให้กับสังคมคนทั่วไปก็จะได้เป็นบรรทัดฐานคลายความกังขานะครับที่ผ่านมาเนี่ยทาง4องค์กรของเบญจมราชูทิศก็ได้เคลื่อนไหว ให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องทำการแต่งตั้งพิจารณาการแต่งตั้ง ให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์และก็เป็นธรรม นะครับโปร่งใสเราก็ได้เคลื่อนไหวในเรื่องนี้อยู่มาระยะหนึ่งซึ่งปัจจุบันก็ตามที่ทราบว่าผลออกมาแบบนี้เบญจมราชูทิศเป็นโรงเรียนนะครับที่ก่อตั้งมา100 กว่าปีเป็นสถานศึกษาที่เป็นที่เบ้าหลอมเป็นที่สั่งสอนทั้งเก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับให้มีความยุติธรรมเป็นแบบอย่างของสังคมได้ในนามของสมาคมศิษย์เก่าก็ในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็เป็นที่ทราบนะครับว่า ไม่ได้ เฉพาะเจาะจงว่า เป็นประโยชน์ของศิษย์เก่าหรือเป็นประโยชน์ของเบญจมราชูทิศแต่จะเป็นประโยชน์เป็นบรรทัดฐานนะครับที่ดีโปร่งใส ให้กับสังคม ของประเทศไทยได้นะครับ
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด